เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลัง ด้วยการร้องเพลง เด็กซนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตาฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
แม่น้ำมูลเป็นแม่น้ำสายสำคัญมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน หล่อเลี้ยงชีวิตคนสองฟากฝั่งมาเป็นเวลานานแล้วนะคะ แม่น้ำเกิดความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมา มีผลกระทบต่อลูกแม่น้ำมูลแทบทุกคน เมื่อก่อน ลูกแม่น้ำมูลว่ายน้ำแข็งหาอยู่หากินกับน้ำ แต่ในระยะหลังอย่างเช่นปัจจุบัน เด็กๆว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นแล้วค่ะ วิถีชีวิตก็เปลี่ยนไป สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรต้องติดตามค่ะ การเข้าพักบ้านชาวบ้านเป็นเรื่องปกติสำหรับทีมงานทุ่งแสงตะวัน คืนนี้เช็คอินที่บ้านแม่จ่อยสายนินค่ะ
นอนบ้านแม่จ่อยค่ะ แม่จ่อยมีสามีชื่อพ่อทอง เป็นญาติกับเด็กๆที่เราไปถ่ายทำแม่นอนมุ้งนี้ ส่วนเรา นอนมุ้งนี้
รู้จักน้อยที่จะเรียนไก่
ที่นอนหมอนมุ้งของสาวๆ
ไปอาบน้ำมาค่ะ
เรียบง่ายอบอุ่นและสบายค่ะ มื้อพิเศษ ปลาจากแม่น้ำมูล
ปลายอนค่ะ
แซ่บหลายเด้ออร่อยจัง
เสียบอยู่กว่าจะได้กินต้องรอเปิดเขื่อนค่ะ สิบสามปี
ปลายอนกับข้าวเหนียวช่วยให้สมองแล่นและมีเรี่ยวแรงตลอดทั้งวัน
ตลอดชีวิตของผมก็ หูแต่ในตำนานหูยินเพิ่นเว้าเรื่องตุ่มจักตุ่มเป็นจั่งใดผมก็บ่ฮู้คือกัน
สนับสนุนโดย ความสุขของมวลมนุษย์คือภารกิจของเรา ชาเขียวโมชิ
เนี่ยเหรอ ตุ้มลุงอะไรนะพ่ออะไรนะ
พ่อลุง ทอนพ่อของพ่อสุนทร
พ่อของพ่อสุนทร
ใช่
แล้วชื่อพ่ออะไร
พ่อทอนหอมศิลป์
พ่อทอนหอมศิลป์ โอ้ สารกี่วันแล้วเนาะ
สารจักวันเดี๋ยวนี้คุณยาย เป็นนกครับข้างหน้านี่เป็นแม่น้ำมูลนะครับ
อยู่ติดแม่น้ำมูลนี่ก็สบายไปอย่างนะอยู่
ครับ มาอยู่หากินง่าย
ไผเป็นไผเลยนี่เจ้าจักบ่ล่ะ
จักอยู่ นั่นพ่อจอยนี่ไอ้จอย
แม่น้ำมูลไม่เคยคึกคักอย่างนี้มานานมากแล้วค่ะ
พ่อปวนมันมุดลงน่ะ
เพราะตั้งแต่สร้างเขื่อนปากมูลแม่น้ำก็เงียบเหงาไม่มีใครได้เห็นภาพชีวิตเช่นนี้มาสิบกว่าปีแล้ว ปีนี้ตุ้มหวนคืนสู่แม่น้ำมูลและเป็นปีแรกในชีวิต
จากทั้งพี่
จากท้องถิ่น
ที่หลอนเด็กชายธงชัยกิ่งทองได้เห็นการวางตุ้มปลายอนในแม่น้ำ
ทั้งสองเก้าอัน ไม่เคยเห็นเลยเหรอ
ตลอดชีวิตของผมก็ หูแต่ในตำนานหูยินเพิ่นเว้า
อืม
ยินเพิ่นเว้าเรื่องตุ่ม
อืม
จักตุ่มเป็นจั่งใดผมก็บ่ฮู้คือกัน
หลอนเกิดปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปีนั้นมีการวางตุ้มในแม่น้ำมูลเป็นครั้งสุดท้ายเลยไม่รู้จักตุ้มและความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำมูล ต่างกับเด็กบ้านค้อใต้ในยุคนั้นที่รู้จักตุ้มยักษ์ดีกว่าใคร ส่วนใหญ่ได้เรียนรู้ประสบการณ์และธรรมชาติของปลาในแม่น้ำมูลจากชีวิตจริง
หลงหลงคะ ที่ตีน้ำเนี่ยตีทำไมล่ะคะ
ปลาตกใจครับ
ตกใจแล้วมันจะเป็นยังไงคะ
แล้วก็ตามต่อแล้วต่อเราก็รู้ว่าปลาอยู่ไหนนะครับ
เอ๊ะแล้วทำไมปลามันออกมาไม่เป็น
เราก็ใส่ เราใส่ขี้เหล้าเข้าไปแล้วผสมกับข้าวเราโยนลงไปปลามันกินแล้วก็เมาอยู่ในนั้นนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อเลยมันเมา
ตุ้มยักษ์เคยจับปลายอนเลี้ยงชีวิตลูกแม่น้ำมาหลายชั่วคน แต่หายไปจากแม่น้ำเมื่อสิบสามปีก่อน พอปีสามห้าปุ๊บแม่น้ำมูลกับแม่น้ำโขง ถูกตัดขาดใช่ไหมพอปีสามห้าปุ๊บปิดเขื่อน ก็ ยังไงอะตุ้มก็ไม่ได้ใช้ช่วงแรกช่วงนั้นพวกพ่อแม่เขาไปทำอะไรอะ
ทำนา ไป บางคนก็หาปลาบางคนก็ไป ดำทรายอย่างเช่นพ่อตุงปืนไปดำทรายแล้วก็รับจ้างก่อสร้าง
ดำทรายคืออะไร
มดทรายขึ้นมาขาย
ในแม่น้ำไม่มีปลาก็เลยขุดทรายมาขาย โอ้ อืมแล้วทำอะไรคะ
รับจ้างไปทำงานที่กรุงเทพก็มี
ช่วงนั้นก็จะไม่ไม่มีไม่มีพวก หาอยู่หากินจากแม่น้ำ
พวกที่ไม่มีที่ไปก็มาหาอยู่หากินสู้สู้ไปตลอด
อืม
หากิน
อืม
บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้
ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ตุ้มปลายอนหายไป เหลือเพียงอนุสรณ์ความทรงจำที่ผุพังไปตามกาลวิธีการใช้ตุ้มยักษ์แบบนี้ในสมัยก่อน
ตะกี้มันเป็นของจับปลา แต่เดี๋ยวนี้มันพังมันผุเป็นมันเป็นของ เล่นเด็กแล้วค่ะ
พี่นกเสียดายจังเลยเนี่ยตอนสมัยก่อนพี่นกเคยเห็นไปอยู่เต็มแม่น้ำมูลไปหมดเลย แม้ยังมีคนหาปลาในลำน้ำมูลอยู่บ้างแต่อุปกรณ์เปลี่ยนไป ชีวิตชาวบ้านคอใต้เปลี่ยนไปจากเดิม ตุ้มกลายเป็นตำนานบอกเล่าของคนรุ่นหลัง สิบสาม ปีผ่านไปความหวังของชาวบ้านคอใต้ยังไม่เคยจางหาย เมื่อรัฐบาลตัดสินใจเปิดประตูเขื่อนปากมูลสี่เดือนในปีนี้ แม่น้ำมูลจึงได้ต้อนรับการกลับมาของตุ้มอีกครั้ง พอเอาตุ้มลงอย่างนี้ก็มีการเฝ้าให้อาหารเป็นระยะระยะ
ครับ
และเอาตุ้มขึ้นอีกทีตอนไหนอะคะ
ประมาณตีสามตีสี่ครับ
นั่นแปลว่าพี่นกต้องตื่นตีสามตีสี่มาดู
ครับ
แล้วตอนณวันนี้ ปลายอนขึ้นทีหนึ่งหลายกิโลไหม
ถ้าน้อยก็ได้สามสองกิโล ถ้ามาก ก็ได้ถึงสิบสองกิโล
โอ้ต่อครั้งเหรอ ถ้าขายสมัยราคาดีๆก็หกสิบเจ็ดสิบบาท โอ้วันหนึ่งก็เป็นรายได้เยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
อืม ก็ถ้างั้นก็จะมาดูตอนตีตีสามตีสี่
ครับ
แล้วก็ปลายอนที่ได้คือ ให้เหยื่อล่อปลาและคอยเฝ้าตุ้มอย่างนี้ตั้งแต่เช้าจนเย็น ทิ้งข้ามคืนไว้ค่ะ พรุ่งนี้หลอนบอกว่าชาวบ้านจะมาพายเรือยกตุ้มขึ้นตั้งแต่เช้าค่ะ
ผมเพิ่งเคยเห็นตุ้มปลายอนเป็นปีนี้เป็นครั้งแรก มันมีคุณค่าเป็นเครื่องมือทำมาหากินอีกอย่างหนึ่งของชาวบ้านคอใต้
สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo ใหม่ สู่การขับขี่ที่สมบูรณ์แบบ เอ็กโก้ กลุ่มบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน
ขอไลฟ์โหดมื้อนี้
ท่าน้ำริมมูลคึกคักตั้งแต่ยังไม่สว่าง พ่อบ้านยกตุ้ม ส่วนแม่แม่จะนำปลายอนสดจากตุ้มไปขายที่ตลาด หลายคนเกือบลืมรสชาติของปลายอนไปแล้ว ก็ได้กลับมาลิ้มรสสดอร่อยอีกครั้งในปีนี้
ตา
พ่อทองปน ลุงของหลอน กลับมาวางตุ้มอีกครั้ง หลอนจึงมีโอกาสตามมาดูและช่วยงานเล็กๆน้อยๆค่ะ
ผมเพิ่งเคยเห็นตุ้มปลาหยอดเป็นปีนี้เป็นครั้งแรก
เพราะว่ามันหายไปนาน
เพราะว่ามันหายไปนับสิบสิบปีแล้ว
แล้วมันมาได้ยังไงล่ะที่มันพอมันหายไปแล้วเนี่ย
มันมา อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
พ่อทองปนบอกว่า ไปจัดนิทรรศการห้องเรียนชุมชน ต้องทำตุ้มยักษ์ไปแสดงที่กรุงเทพ พอกลับมา แล้วก็เลยลองเอาตุ้มลงน้ำ เห็นบอกว่าลงไปหลายเดือนเหมือนกันนะกว่าปลามันจะเข้าอ่ะ
เดือนประมาณสองเดือนครับ
แล้ว
หลังจากนั้นก็ได้มากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ตอนนี้น้ำมันก็ขึ้นมาก
หลังจากนั้นก็เลยมีคนสนใจอยากจะเอาตุ้มลงมาเรื่อยๆ
ครับ
แต่ปัญหามันเกิดเพราะว่าไม่มีตุ้มจะเอามาลงอะสิเขาทำไงกันล่ะ
ใช่ เขาก็ไปหาซื้อครับ ที่โขงเจียม บางคนก็ทำ
พอไม่ได้วางตุ้มเป็นสิบปีแบบนี้ก็มีบางคนทำเป็นบางคนก็อาจจะลืมไปแล้วทำไม่เป็นแล้วเขาทำไงกันล่ะ
เขาก็หัดให้ หัดช่วยกันให้ทำให้เป็นอย่างเช่น พ่อณสอนพ่อทองนี้ครับ
แล้วพ่อหนูอะ
พ่อหนู ก็สอนทุกคนแหละครับ
อืม
ถ้าใครทำไม่เป็น
เพราะว่า
ถ้าเขาอยากทำเขารู้สึกว่ามันมีคุณค่าที่เป็นเครื่องมือทำมาหากินอีกอย่างหนึ่งของชาวบ้านขอตาย
อืม
เป็นอาชีพหลัก
แล้วมัน เมื่อตุ้มกลับมาเด็กๆอย่างหลอนจึงมีโอกาสเรียนรู้องค์ความรู้ดั้งเดิมของชุมชน ภูมิปัญญาการหาอยู่หากินในแม่น้ำมูลยังไม่สูญหายไปค่ะ
ไม่ไม่ไม่
หรืออันนี้แบรนด์ทำบ้านเรา
ตัวนี้เอามาจากกรุงเทพ
ที่ว่าห้องเรียนชุมชนน่ะเห
ตัวนี้แหละ
ครับ
รออ๋อนี่ตัวดั้งเดิม
ที่ลงได้
ตัวแรกของประวัติศาสตร์ตอนกลับมาร้อนกำลังขัดตำนานอยู่นะเนี่ย
ขัดอะไร ขัดอะไร
เออ
เดิมตุ้มใหญ่ยาวกว่านี้
เออ
เพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยสมัยผมผมโตแล้ว โตเท่าไอ้หลอนเนี่ยเขาจะใส่ ใส่ประมาณแปดเก้าเมตรหลังนี้มันเจ็ดเมตรสี่สิบเซน
ความน่าทึ่งของตุ้มปลายอนอยู่ที่ขนาดใหญ่ยักษ์ แสดงถึงภูมิปัญญาที่พรานปลาสร้างขึ้นให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของปลายอน มีปลายอนเพียงชนิดเดียวเท่านั้นที่เข้าตุ้มยักษ์ชนิดนี้
ซัดบ่ได้เลย เอาละ โอ้ยนี่อองปลาตัวหนึ่งออง ไปไปออกออกออก เอาเลยเอาเลย มัดขึ้นมัดขึ้นมา เอาไปทหารไป เอาไปทหาร มามามา ป่วยด้วย
มืออาชีพจริงๆ
เกือบไปบ่รอด โอ้
อาหารของปลายอนคือปลายข้าวเจ้าต้มเละๆผสมสาเหล้านิดหน่อยค่ะ
ต้องเอาหิน
ครับต้องเอาหินถ่วง
ถ้าไม่มีหิน ไหลลงไปหมด
ไปเลยใช่ ตัวถ่วงน้ำหนัก
ไม่ใช่หินก้อน
ใส่เหยื่อลงไปค่ะแล้วหลังจากนั้นก็มีตีน้ำเรียกปลาอืม ที่ได้ปลา
ฤดูที่ที่ได้ปลาเยอะ
อืม
มิถุนาครับ
อืม
มิถุนาได้เยอะ มิถุนาจนถึงสิงหานี่ก่อนไม่มีเขื่อนนี่ธรรมชาติ ปลายอนเนี่ยมันจะขึ้นปลายเดือนเมษาเขาเรียกปลาถ่ายวัง มันโดนน้ำฝนนะมันก็จะเคลื่อนวังขึ้นมา
เปลี่ยนวังใหม่
เปลี่ยนวังใหม่ขึ้นมาก็
มันจะ
อพยพลูกหลานจะขึ้นไปตามตามลำชีลำเซบกเซบาย
อืม
พอมาเจอข้าวก็มากินข้าวก่อน
เราก็เลยได้กินด้วย
ครับ
ปลายอนหรือปลาสังกวาดเป็นปลาตัวเล็กๆขึ้นจากแม่น้ำโขงในช่วงเดือนมิถุนายนและลงจากแม่น้ำมูลในช่วงกันยายนถึงตุลาคม อยู่รวมเป็นฝูงบริเวณวังน้ำ ใช้ตุ้มปลายอนเป็นเครื่องมือในการจับเท่านั้นค่ะ เมื่อเปิดเขื่อนมีปลาตุ้มจึงกลับมาพร้อมกับชีวิตชุมชนประมงที่ฟื้นคืน
อยู่มานานด้วยการผ่านมา ได้พึ่งพา ในความเคลื่อนไหว สายน้ำสายแห่งน้ำใจ สายใย ของพื้นแผ่นดิน อยู่มานาน ด้วยการผ่านไป ความเชื่อใจ ไม่เคยสูญสิ้น ไม่เคยจากไปด้วยการไหลริน ดื่มกิน กันจนพอใจได้เลย แต่ใคร คิดว่าตัวเองใหญ่ ไม่หยุด สายน้ำกักเอาไว้ คงลืมในความเป็นไป หยุดสายน้ำเมื่อใด หยุดลมหายใจตัวเอง
การที่ตุ้มยักษ์หรือว่าตุ้มปลายอนปรากฏขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่แค่ว่าเด็กๆมีโอกาสได้เห็นตุ้มหรือว่าชาวบ้านจับปลาได้มากขึ้นหรอกนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือวิถีชีวิตที่ชาวบ้านพึงพอใจมีความสุขมีความเอื้ออาทรช่วยเหลือได้แสดงน้ำใจที่ดีต่อกันและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเด็กๆมีโอกาสได้เรียนรู้องค์ความรู้เก่าที่ได้รับการรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ค่ะ
โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน บริษัทกฟผ.จำกัดมหาชน
เช้าวันนี้โรงเรียนบ้านปอพรานอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาคึกคักเป็นพิเศษค่ะเพราะว่ามีนักเรียนรุ่นใหญ่มาร่วมเรียนด้วย ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นคุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอาของเด็กๆในชุมชนใกล้โรงเรียนนี่เองค่ะ นักเรียนและคุณครูช่วยกันจำลองสถานที่นี้เป็นห้องเรียนเกษตรในสวนบรรยากาศดีทีเดียวค่ะ จัดโต๊ะแบ่งเป็นกลุ่มเปิดโอกาสให้คนในชุมชนได้เรียนรู้และทดลองทำน้ำหมักสูตรต่างๆจากหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพได้อย่างทั่วถึง นำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายค่ะ อย่างกลุ่มนี้กำลังทำฮอร์โมนจากผลไม้ เพื่อใช้ในการบำรุงพืชผักให้ออกดอกติดผลดี
อย่างละกิโลค่ะผลไม้ เจ็ดถึงแปดวันค่ะ แล้วกากที่เหลือเราก็ โคนต้นไม้เป็นปุ๋ยอย่างดีค่ะ
ถัดมาอีกกลุ่มกำลังขมักเขม้นคลุกเคล้าส่วนผสม ทั้งแกลบรำมูลสัตว์ และหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ ทำเป็นปุ๋ยแห้ง ใช้ได้กับพืชผักสวนครัว และไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิด
ถ้าเราเอาไปใส่มันนี่ประมาณกี่กิโลต่อไร่
ร้อยกิโลต่อไร่ครับ
ใส่ข้าวเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
ส่วนกลุ่มนี้มีคนให้ความสนใจมากเป็นพิเศษ เพราะเป็นการสาธิตทำน้ำยาอเนกประสงค์ที่ใช้ถูพื้น เช็ดโต๊ะ และล้างห้องน้ำได้สะอาดเอี่ยมค่ะ
แล้วอันนี้หนึ่งแก้วไปใส่
เด็กๆและชุมชนที่นี่เห็นประโยชน์ของการใช้จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพเป็นอย่างดี เพราะสามารถนำไปใช้กับพืชได้ทุกชนิด รวมทั้งประมงและปศุสัตว์ แถมยังช่วยบำบัดกลิ่นต่างๆให้สะอาดปลอดภัย และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เป็นวิธีง่ายๆที่ทำใช้ได้เองค่ะ มีคำติชมข้อแนะนำต่างๆสำหรับรายการทุ่งแสงตะวันติดต่อมาได้เลยนะคะ ทางจดหมายเดี๋ยวจะมีที่อยู่ในช่วงท้ายรายการ และทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ป่าใหญ่ ดอท คอม พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ที่นั่นค่ะ แล้วพบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ
เมื่อนี้ข้าพเจ้าจะได้บวงสรวงขอพระเทพเจ้าเราเทวราบวงสรวงให้แม่มูลพวกข้าน้อยได้ใส่ตุ่มมาสิบกว่าปีแล้วเดี๋ยวนี้กำลังฟื้นฟูขึ้นมาใหม่